สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำอะไร ติดตามดูนะครับ วันนี้เรามีภารกิจอะไร เดี๋ยวตามไปดูกันนะ ไป แต่ว่าตอนนี้เราต้องไปหาเพื่อนก่อนกันนะครับ ต้องไปเจอเพื่อนก่อน ตอนนี้ก็เป็นเวลากี่โมงแล้วไม่รู้ ต้องไปหาเพื่อนก่อน ไป สวัสดีครับ วันนี้ผมกับเพื่อนก็มาถึงสถานที่ที่เราจะมาทำการถ่ายทำผลิตภัณฑ์บุ้งกี๋แล้วนะครับ ก็ไอ้ลงไอ้ลงตอนนี้เราอยู่ไหนวะ
ตอนนี้ครับเราอยู่กันที่บ้านดอนวัดลือ ตำบลบางขุนไทร อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงพากูไปหาคุณลุงที่เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ด้วยนะ โอเคปะ
โอเค
ไป ไปเจอกัน
เชิญ มันค่อยจะยก
ก็ตอนนี้เราก็มาถึงสถานที่ที่เราจะมาทำถ่ายทำนะครับ แล้วก็ไปเจอกับคุณลุงเจ้าของผลิตภัณฑ์ ขออนุญาตครับลุง อยากทราบว่าคุณลุงชื่ออะไรเหรอครับ
ชื่อเอื้อ
อ่าคุณลุงเอื้อนะครับ ก็วันนี้แบบนี้ครับ มันทำยังไงขั้นตอนเป็นยังไงครับ
ขั้นตอนที่แรกก็เริ่มเริ่มทำตอกหาไม้ทำตอกก่อน
อ๋อ เริ่มจากการตอกไม้
อ่า อ่า
เดี๋ยวรบกวนคุณลุงทำให้ดูหน่อยได้ไหมครับว่าตอกอะไรเริ่มต้นยังไงครับ
อ่าได้ได้ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวผ่า
นี่ก็เป็นขั้นตอนการตอกไม้นะครับ
อ่าเนี่ยเนี่ยทำทำทำตอกก่อน
ตอกก่อนไม้ อ๋อ
นะผ่า
ก็ทำกันอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ขั้นแรก
อ๋อ แล้วก็แยกไม้ออกจากกัน
อ่าแยกไม้ออกจากกัน
อืม
แล้วก็ผ่าเป็นเที่ยวน้อยๆอ่าแบ่งแบ่ง
อ๋อ แล้วก็แบ่ง แบ่งอีกทีนึง
แบ่งที
อื ทำอย่างนี้สักกี่ท่อนนะครับลุง
อุ้ย
ใช้เยอะเหมือนกันใช่ไหมครับทำ
ห้าห้าห้าหลำยาวๆเนี่ย
อ๋อใช้ห้าลำ
อันนี้อันนี้คือว่าตอกเป็นตอกสัง
อ๋อครับผม
อ่า อ่าเสร็จละอ่า เดี๋ยวผมจะใส่เครื่องให้ดู
วิธีการทำอะไรครับคุณลุง
เนี่ยวิธีการเนี่ยอันเป็นเรื่องผาผาไม้ทางหลำก่อนนะ
อ๋อผ่าไม้ทั้งลำ
อ่าและวิธีวิธีนี้คือว่าใส่ใส่ใส่เครื่องจักร
เครื่องจักร
อ่า แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวดูนะ
อ่ะครับผม
เครื่องจักรเดี๋ยวมันจะ
รบกวนคุณลุงทำให้ดูหน่อยครับ
อ่า ก็รีบดีว่าเดี๋ยวจะติดนะ
อืม
นี่ออกมาเป็นนี่
ก็เหมือนแยกให้มันเป็นแผ่น
อ่าแยกให้มันเป็นเหลือแต่ผิว
ผิวอ๋อครับ
อ่าเนี่ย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  เห็นไหม
ขอชมหน่อย
ลองบาดมือนะคมด้วย
อ๋อ จากนั้นทำอะไรกันต่อครับคุณลุง
พอออกมาแล้วก็ รูปรูปผมนู่นอันนี้ไม่ต้องเอาละเอียดแล้วมากนะ รูปผมเอามาแช่น้ำ
อันนี้ก็คือต้องวัด ว่าได้เท่าไหร่อะไรยังไงใช่ไหมครับลุง
ไอ้นี่มันต้อง ความลึกความตื้นความลึก
อืมความตื้นความลึก
ที่คนบางคนก็ชอบลึกบางคนก็ชอบตื้น
อืม
ต้องให้มัน <laughs>
ลุงครับต่ออันนี้ต่อไปเป็นวิธีการอะไรครับเนี่ย
นี่นี่จะสานขึ้นเป็นเป็นลูก
อ๋อสานเป็นรูปให้เป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
รบกวนคุณลุงทำให้ดูหน่อยนะครับ
อ่า ว่ามันมันเป็นขั้นตอน <laughs> อันนี้ตอกสานให้ยาวหน่อย
เดี๋ยวกูถ่ายขั้นตอนทำอะไร แล้วถ่ายของมึงด้วยงานอะไรมึง
ออกห่างหน่อยมันเกะกะมันมา
ครับ คุณลุงนี่สานแบบนี้มานานยังครับเนี่ย
ประมาณสองปี
สองปี
อ่าสองประมาณสองปี
คือว่าสานทีก็กี่อันนะครับ
ฮะ
สานทีก็ใช้ เวลานานไหมครับ
โอ้โหให้เป็นปีสองปีเขาควรรักษาดี สองปีถึงสามปี
แล้วเวลาในการสานนี้ ที่ลุงทำอันหนึ่งเสร็จขึ้นมาอันหนึ่งนี่ใช้นานเท่าไหร่
ประมาณสามวันเสร็จ
อืมสามวัน
เพราะว่า ต้องพาไม้ ต้องมามามาตัดตอกแล้วก็มาเหลาแล้วก็มาแช่น้ำ
อืม
แล้วก็มันตัดขอบทำขอบนี่
ตอนแรกตอนแรกนี้ก็เป็นไม้ไผ่ตรงๆแบบที่ผ่า
อ่าไม้ไผ่เนี่ยมาตัดขอบทิ้งไว้ก่อนนะ
แล้วก็เอาไปแช่น้ำจะงอเป็นแบบนี้ได้ใช่ไหมครับ
แช่ไม้ให้มอดมันกิน
ให้มอด
ทำไมแช่มอดมันกิน
อ๋อ
<laughs>
ครับผม
อ่า
อ่ะแบบ นี่ถ่ายตอนที่กูคุยลงไปเรื่อยๆนะ
อืม
นี่นี่นี่วิธีศาสตร์นี่นี่ นะ เลือกเลือกตอกก็เลือก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เช้าไม่ได้เกี่ยมไว้
ครับไม่เป็นไรครับ แล้วอย่างลึกนี่เขาเอาลึกประมาณกี่เซนครับคุณลุง
ห้าห้านิ้วก็มีแต่หกนิ้วแต่อันนี้มันลึกประมาณหกนิ้ว
หกนิ้วนี่ก็คือที่คุณลุงกำลังทำอยู่ก็คือหกนิ้วใช่ไหมครับ
อ่าหกนิ้ว นี่ก็หกนิ้ว
นี่ก็ค่อยๆเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้ว
อ่า
ก็สานอย่างนี้ประมาณกี่นาทีครับลุง
ฮะ
สานไปเรื่อยๆอ่ะ
ตามไปเรื่อย
คือว่า เอาที่เสร็จใช่ไหมครับไม่
ๆฮะ
อย่างอย่างน้อยใช้กี่นาทีครับลุงสานได้
มันสามเป็น
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง นี่ก็เริ่มเป็นรูปร่างขึ้นมาแล้ว
อ่า รูปร่าง
อันนี้คือวัดความลึก
อ่าความลึก
อ๋อก็เลยใช้ฐานคือใช้ฐานตัวนี้เป็นที่ตั้งในการวัดความลึกลงไป
ใช่ อ่า
โอเคครับขอบคุณครับลุง ก็คือ รูปร่าง
อ่าขั้นตอนรูปร่าง
ก็คือเหมือนเป็นก้นของ ความลึกของไอ้ตัวบุ้งกี่ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่
ครับ ก็จากที่คุณลุงสานเสร็จอันนี้นะครับ ตัวบุ้งกี๋ นี่ก็คือตัวคร่าวๆที่คุณลุงสานไว้
ใช่
แต่นี่คือผลิตภัณฑ์ที่คุณลุงสานเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
คือเสร็จสมบูรณ์พร้อมใช้งาน
ใช้งานได้
นี่ตัวบุ้งกี๋
อ่า
ก็อยากทราบว่าคุณลุงครับ เนี่ยกว่ามาเป็นอย่างเงี้ยได้อะใช้เวลานานไหมครับ
สามวัน
ในการสานสามวันเลย
เริ่มแรกแบบนี้สาวตอกมั่งอะไรพาไม้แบบพื้นที่
อืมก็เลยก็คือเริ่มจากตอนแรกที่เราเห็นกันก็คือ
อ่าอ่า
ตอกไม้ปุ๊บจากนั้นก็ใส่เครื่อง
อ่า
แล้วก็เอาไอ้ตัวไม้เนี่ยที่เราใส่เครื่องไปแล้วไปแช่น้ำให้มันให้มันเหนียว
ให้เหนียว
ไม่หักง่าย
ใช่
ก็จากนั้นก็เอามาสานก็ใช้เวลาสามวัน ก็ถือว่า แล้วผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ย คุณลุงขายยังไงครับ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยครับ
ครับ
หกร้อยห้าสิบ
ก็คือเป็นคู่
ของคู่หนึ่ง
คู่หนึ่งก็ ก็คู่หนึ่งก็หกร้อยห้าสิบก็คือได้สองอัน ก็คืออันเนี้ยหกร้อยห้าสิบ
อ่า
แล้ว อยากทราบว่า ถ้าผมจะซื้อนี่ผมจะติดต่อคุณลุงได้ยังไงครับ
ต้อง ไปหาลูกชายเบอร์โทรศัพท์
อืมก็คือมีเบอร์โทรศัพท์ให้ติดต่อ เดี๋ยวก็เดี๋ยวถ้าใครจะซื้อหรือติดต่อคุณลุงยังไงเดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้นะ ครับวันนี้ก็พวกผมก็ อยากจะขอบคุณคุณลุงมากนะครับ ที่ให้พวกผมมาถ่ายทำในการผลิต บุ้งกี๋ตัวเนี้ยครับ
อ่า
พวกผมก็อยากจะขอขอบคุณลุงมากนะครับ
อ่า
ขอบคุณครับ